ไบเกอร์ก็เป็นแบบนี้ฮะ
ไบเกอร์กลับใจ
โอ้
อากาศเมืองไทยมันร้อน
ไบเกอร์กลับใจ
อากาศเมืองไทยมันร้อนสู่ขี่รถตากแอร์เย
โอ้ ย ข่อยรับบ่ได้ข่อยบ่ค่อยได้ยินดอกข่อยก็ได้ยินแต่แฟนเก่ากลับใจอันนี้ยังไบเกอร์กลับใจเพิ่นว่าโอ้ยเดี๋ยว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 
็นๆดีกว่าดีกว่า
สิไปไสนี่ฮะ
ซื้อยา
ก็แต่งตัวแบบว่าไบเกอร์ไบแก้แท้
ไว้เกอเนาะว่าจักว่า
โอ้แดดร้อนๆนั่นสิบ่สู้ตายแล้วแมันบ่
เอียงก่อน
แดดร้อนๆแบบนี้สู้ตายแล้วแมันบ่
แน่นอน
อ๋อ เอา อิหยังหั่น เอาเอาเอา เอาเอา เอา อีหยังบ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
แน่นอนเนี่ย
อีหยังบ่นี่
แน่นอน
เอา เอา อีหยัง อีหยัง เอาอิหยังก็ขี่กลับไปจอดหม่องเก่า ฮะ คือขี่กลับไปจอดหม่องเก่า
เอาเบิ่งรถ
โอ้ โอ้ย โอ้ยปัญหาทวงเลยกูตายแล้ว ไบเกอร์ก็เป็นแบบนี้ฮะ
ไบเกอร์กลับใจ
โอ้
อากาศเมืองไทยมันร้อน
ไบเกอร์กลับใจ
อากาศเมืองไทยมันร้อนสู่ขี่รถตากแอร์เย
โอ้ ย ข่อยรับบ่ได้ข่อยบ่ค่อยได้ยินดอกข่อยก็ได้ยินแต่แฟนเก่ากลับใจอันนี้ยังไบเกอร์กลับใจเพิ่นว่าโอ้ย
็นๆดีกว่าดีกว่า กลับใจเนาะ
เงืดไหล
ไว้อากาศหนาวค่อยเจอกันใหม่
แม่นว่าบ่ได้คือว่าสิพาข่อยออกทริปอยู่
เขาว่า ออกทริปว่าช่วงหน้าหนาวพุ่นเว้ย
ฮะ หน้าหนาวไหนหน้าฝนนี่แล้วนี่สิไปเบิ่งน้ำตกเนาะสิไปเที่ยวน้ำตกหน้าหนาวสิบ่โอ้ยเจ้ากระเดย
เมืองหน้าหนาวตัวยังเขาบ่มีได้เล่นน้ำ
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้มันก็ว่าไกลดอกทริปเที่ยวสิไปเนี่ยก็ไกลๆนึง
แม่นบ่แต่ว่า
แม่น
โอ้ยุงมันคือหลายแต่ว่าผู้ใดเลี้ยงยุงมา
30กว่าโลนึง รถ เจ้านั่นตัวรถเจ้ารถเจ้าเลี้ยงยุงเด้เจ้ามาข่อยบ่ได้เด้
โอ้ยกัดน้ำแขนน้ำขา
เอ อ ไอ้สิล่ะเขาเรียกว่าแหล่งเพาะพันธุ์
รถเจ้าใส่คำว่าใส่รถเจ้า
รถเจ้าเนาะเออ
บ่ล้างจักเทียมีแต่ขี้
เออ
เก็บออกเก็บกวาดก็บ่เจ็บแม่นเฮาเป็นผู้เก็บ
เออ ว่าคักว่าคักนะคะโอ้ยไหนเด้ อะไรเนี่ย เอา
ทำนี่ละ
มื้อนี้สิไปหยังนี่มื้อนี้
ฮะ
สิไปหยัง
สิไป ซื้อยาครับยากดไหลย้อน
อ๋อเป็นตะโกนไรย้อนเนาะเป็นอยู่เบิดปีย้อนอยู่เบิดปีเออ
แม่น มันย้อนย้อนหลายมันอยู่ไง มันบ่มีดนตรีมันย้อนบ่ได้
เฮ้ยเอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ
นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เฮ้ย